สวัสดีครับพบกับช่อง New Jack Channel เช่นเคยนะครับ ก็นานแล้วที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวต่างจังหวัด ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาไกลถึงภาคใต้นะครับ ซึ่งปกติก็ไม่เคยมาเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า วันนี้เราจะได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างในจังหวัดภูเก็ต แต่จังหวัดภูเก็ตนะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นจังหวัดที่มีผู้คนที่มีความแตกต่างทั้งเชื้อชาติศาสนานะครับ เดินไปตามจุดต่างๆ ก็จะเจอแต่คนที่ เป็นคนจีนนะครับ เป็นคนต่างชาติ ชาวมุสลิมนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความหลากหลายของ กลุ่มคนนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ทะเลของจังหวัดภูเก็ตก็มีความสวยสดงดงามนะครับ ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสนะครับ น้ำทะเลสีออกเป็นสีเขียวมรกตนะครับ สีเขียวฟ้าสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าฟ้าเปิดนะครับ บรรยากาศดีเราอาจจะได้ไปเที่ยวดูทะเลนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ลงเลย เดี๋ยวช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวันนะครับ
อยู่ที่โรงแรมโนโวเทลนะครับก็จะเป็นโรงแรมที่ติดกับชายหาดนะครับน้ำทะเลก็สีสวยมากๆเลยนะครับก็เข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเรียกว่าหาดกำมะลานะครับ
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาจากโรงแรมแล้วนะครับ แล้วก็จะมาชม ความสวยสดงดงามของทะเลภูเก็ตนะครับ ทะเลใต้ของเรา นี่ก็จะเป็นโรงแรมนะครับ ทะเลสวยมากๆเลยที่จังหวัดภูเก็ต น้ำมันจะเป็นออกสีฟ้าๆนะครับ หลังจากฝนหยุดตกนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา เล่นที่ชายหาดนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ ก็เราก็มาถ่ายรูปเล่นกันที่โรงแรม โนโวเทลนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เหมาะแก่การ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ทุกคน ดูวันนี้ก็จะเป็นทะเลนะครับ ดูแสงจ้ามากๆเลย Morning ทุกคนนะครับ ตอนเช้าแล้วก็มารับกาแฟ แล้วก็น้ำผลไม้นะครับที่โรงแรมนะครับ เป็นโซนอาหาร ในตอนเช้า สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ นี่ก็คือเพื่อนร่วมทริปของเรา
ทางทำไมมันโค้งเยอะจังเลย
ประมาณกี่คนถึงจะเต็มรถ
ตอนนี้เราก็ถึงเสม็ดนางชีแล้วนะครับ จังหวัดพังงา
อ๋อได้เวลาก็ออก อ๋ออยากได้ตัวนี้โอเค
นี่นะครับก็เสม็ดนางชีจังหวัดพังงา ตอนนี้เราก็รอรถนะครับ เราจะขึ้นไปดูจุดชมวิว ไปจุดชมวิวที่เสม็ดนางชีน่าจะคันนี้หรือเปล่า
บอกว่าเดินต้องถ้าเดิน
เออถ้าเดินก็เหนื่อยไม่สนุกอะ
น่านึกว่ามันต้องลงไปทางโน้นตามตรง ที่ไหนได้ขึ้นมาตรงนี้แล้ว
เออ เออ
แล้วเราลงยังไงทีนี้
ฮะ
ลงยังไง
ก็มารถนี่แหละ เออตั๋วนี่คือไปกลับ
เราจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง
ฮะ
อยู่ได้กี่ชั่วโมง
เขาไม่ได้จำกัดนะน่าจะเป็นขึ้นเป็นเวลาลงเป็นเวลาตามรอบสวยสวยสวยดูดิ
อ๋อ
โอ้โห
มันเป็นต้นอะไรนะเหมือนอยู่คำชะโนดไหมไม่ใช่แล้วไม่ใช่ต้น
ไม่แน่ใจว่าเป็นโกงกลางไหมหรือว่าอะไร
เหมือนในรูปเลยเนาะ ขึ้นแล้ว
นี่นะครับ เราก็มาถึงเสม็ดนางชีแล้ว โอ้โห สวยมากเลย อยากบอกว่าขึ้นมายากมากๆเลย โอ้โห จุดชมวิวเสม็ดนางชี จังหวัดพังงา
เราต้องนั่งเรือไปก่อน อุ้ยไม่มีไปนั่งอยู่บนรังนกไหม
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ นี่นะครับก็อยู่ที่เสม็ดนางชีนะครับ จุดชมวิว ร้านกาแฟนั่งชิลๆนะครับ บรรยากาศดีมากเลย ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เสม็ดนางชีนะครับ เป็นจุดชมวิวที่ งดงามธรรมชาติรังสรรค์นะครับของจังหวัดพังงา นี่นะครับ โดยรอบก็จะ เต็มไปด้วยหมู่เกาะต่างๆ น้ำทะเล สีฟ้าครามนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็น Unseen Thailand นี่นะครับเราก็จะขึ้นมาด้วย รถ สองแถวนะครับ อยากบอกว่าทางขึ้นก็ลาดชันมากๆเลย แต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ กับการที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัด พังงาครั้งแรกในครั้งนี้นะครับ โอ้สวยๆมากเลยครับ
กับ ก่อนกับหลัง โอ้โห โอ้
ไฟสวยจังเลย
สวยจังเลย
รออุ้ยพอดีกับผีชายลงมาหนีแล้วผีชายหนีแล้ว เออพอดีเหรอ
แต่ตอนนี้นี่เว็บมีนี่ว่าเป็นจะอยู่แล้วนะ
ขึ้นรถแล้วก็หลับ
ไม่ได้ว่าขี่เนี่ยไหลคือนั่งกระแทกกระแทกเนี่ยเปียกกันมาทั้งห้องคนเลยเลย
เดี๋ยวแม่พาไปล้าง
เหมือน ลืมฝาเลนอยู่ข้างบน
ฮะ
พี่ต้องขึ้นไปเอาอีกรอบนึงหรือเปล่า
อ๋อ
เราก็มาถึงบริเวณทะเลแล้วนะครับ เราจะมาคาเฟ่กัน นั่นคือร้าน Moonstone นะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ ที่บริเวณนี้นะครับของภูเก็ตก็จะเป็น มีเกาะมีเรือมากมายเลย นี่ก็จะเป็นท่าเรือนะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าท่าเรือนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ น้ำสีสวยมากๆเลย แนะนำนะครับ ถ้าใครจะมาที่จังหวัดภูเก็ต แนะนำให้มาเที่ยวสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศของความเป็น เกาะนะครับ แปลกมากๆเลยอ่ะไม่เคยเห็นเลย จริงๆตรงนี้มันคล้ายๆกับท่าเรือนะ ทุกคนตรงนั้นก็จะเหมือนเป็นเกาะนะครับก็เดินมา บรรยากาศวันนี้ก็จะเป็น ครึ้มๆครับฝนตกประปราย ฝนตกเป็นหย่อมๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เกาะอะไรก็ไม่รู้นะครับก็จะให้ทุกคนได้ดูกัน เป็นแบบนี้เลย ก็อยู่ด้านล่างนะครับของลานจอดรถนะครับข้างล่างก็จะเป็นทะเลแล้วก็จะมีร้านขายของเป็นช็อปหลายๆร้านนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปร้าน Moonstone กันนะครับวันนี้เราก็มากับ คุณคนนี้นะครับเขาก็เล่นโทรศัพท์อยู่ครับ ไปดูกันนะครับว่าร้าน Moonstone จะมีอะไรน่าสนใจและก็ จะเป็น feel แบบไหนนะครับไปดูเลยครับ เป็นทะเลนะครับตรงนี้เห็นไหมสวยๆเลย นี่นะครับเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ นะครับก็จะเป็นคาเฟ่นะครับที่เรามาเที่ยวกันที่นี่นะครับ
รู้เข้าใจไหม เข้าใจค่ะมาหาป๊าป๊า มานี่ไม่ต้องไป
นะครับก็จะเป็นโรงแรมที่เราอยู่นะครับโรงแรมโนโวเทลภูเก็ตก็โอเคราคาโอเคนะครับรู้สึกว่าก็จะราคา ย่อมเยาวกว่าหลายๆที่นะครับ ก็สำหรับ ก็ต้องขอบคุณในการรับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ก็จะ ลาจังหวัดภูเก็ตไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะนั่งเครื่องจาก ภูเก็ตไปลงที่ดอนเมืองแล้วก็ จะนั่งต่อนะครับจากดอนเมืองไปลงที่สนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่ได้รับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะลาดินแดนแห่งไข่มุกอันดามันในเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไม่มารับสายใครเลย เที่ยว